เข้าใน5 4 3 2 1
นี่เหมือนระเบิดพลัง เหลืออยู่หนึ่งวิ
อัลฟา เข้าเฟสเลย ไม้หนึ่ง ไม้สองปามี ไม้สาม ไม้สี่บอล ห้าเต้ย หก รอบแรก หกรอบสอง ต้านทาน เตรียมสตัน ดาบโล่
อ๋อ
ห้าสี่เหลือ
สวยครับ
ได้อยู่ดีนะใจเย็นกันตอนท้ายงั้นร่วง
จริง เตรียมบล็อก เข้าเฟสต้านทาน เตรียมดาบโล่ ไม้หนึ่ง ไม้สอง ไม้สามอู ไม้สี่บอล ไม้ห้าเต้ย ไม้หกรอบที่หนึ่ง ไม้หกรอบที่สอง ประจำที่ ต้านทาน เตรียมสตัน ติดบั๊กชิบหายละ เล่นไปนะ
เซตไปเซต
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ออฟ
เล่นไป
5 4 3 2 1เคลียร์เฉียดชิว
โฟกัสโฟกัส
นะ
เอาละ
เตรียมวอล
รับหมื่นนะคะ
เข้าเฟสต้านทาน
เจ็ดเปิด
หยุด
พอหยุดหยุดหยุดสกิดพอครับ
ดาบโลกครับ
อัพโลก ขีดพอนะ
ไม้หนึ่ง ไม้สองปามี ไม้สาม ไม้สี่บอล ไม้ห้าเต้ย ไม้หกรอบแรก ไม้หกรอบสอง ประจำที่ ต้านทาน สตัน ดาบโล่
บล็อก
5 4
พอ
3
จบ
ต้องระเบิดพลัง ต้องระเบิดพลังไว
ระเบิดพลังจ้าระเบิดพลังจ้า
อุ้ยลืมอัดคลิป
ลืมอัดหล่อ
เฮ้ย
ครับ